เป็นการคัดเลือก สมโพธิสมโพธิสมโพธิ สมโพธิที่วิ่งออกไปนี่คัดเลือกใช่ไหม หาโพธิไม่เจอ คัดใช่ไหมโอเคครับอ่ะนักแข่งสูตรมือใหม่เจ็ดอันดับขึ้นเวทีให้เจ้าภาพด้วยเชิญครับเชิญครับ เชิญฮะ สายสองรถเข้า ที่หนึ่งศิรเศรษฐ์ ที่สองน้องกัน ที่สาม ขึ้นเวทีเลยครับขึ้นเวทีเลยครับมาเลยครับไอ้เลี้ยวมา น้องกันมาโอ้โหเร็วมากๆเบอร์สิบเก้า เร็วฟ้าเลย เชิญนะบนเวทีครับ ทั้งเจ็ดระดับ ศิริเศรษฐ์ณัฐพงษ์ทัพชูคุณอนนท์โตคีรี อ้ำธนาวุฒิตัวแทนใจเลิกขึ้นมารับ นี่พงศกรบุรวิทย์ทองบ่อและสันติเดชจันทรามเชิญนะ ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ